แต่ว่าอีสายตาที่มองกันมันน่าหมั่นไส้มาก
จริงแม่ บางทีฉันก็สงสัยนะว่าเขาแสดงหรือเขาใช้ชีวิตจริงมาเล่นหน้าจอ
เออ
สายตาเขาไม่เหมือนแสดงอ่ะ
เดี๋ยวนะแม่ถามนิดนึงสิว่าเวลามันมองแล้วแบบทำอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ครับ
มันบอกตัวเองยังไงตอนเหมือนจะมองให้มันได้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆก็ไม่ต้องบอกอะไรมันก็
ฮะ
เขินอ่ะ เขิน
เรานี่ก็ไม่เบาเลยนะ
สายตามันก็บอกทุกอย่างแล้วป่ะแม่
เวลาบอกฉันฉันก็ไม่ต้องบอกอะไร
เออ
เออฉันชอบฉันชอบเอาแบบนี้ฉันชอบ
อ่ะถ้าชอบนั่งเมาส์ต่อดีไหมคะเชิญ
ต่อ
ครับ
ค่ะ เฮ้ยสนุกสนานค่ะแม่ค่ะก็คือนั่นแค่ milestone แรกนะคะแม่เรายังมีอีกหลาย
เรามีห้าไหมมีห้าไหมเลย
เราต้องกระชับเขาบอกเราต้องกระชับนิดนึงนะคะอ่ะ
แม่ก็แม่ก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันตามวัย
ไปต่อค่ะแม่เป็น
milestone ที่สองค่ะหลังจากที่เราได้ร่วมงานกันในด้ายแดงเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มรู้จักเริ่มผูกพันเริ่มรักกัน
milestone ที่สอง ค่ะ อืม
พอทีนี้คนเริ่มรู้จักมันก็ต้องไป อีเวนต์อ่า
อ่า
milestone ที่สองคืออีเวนต์แรกของทั้งคู่จำได้ไหมคะงานอะไร
จำได้ไหมครับ
งานอะไร
งานอะไรครับผม
งานอะไรอ่ะเห็นแล้วนี่เห็นแล้วนี่เห็นแล้วนี่
อ๋อนี่ไงมาแล้ว
งานอะไรคะ ขอถามให้ชื่นใจห้ามโกหกใครโกหกบ้านไฟไหม้
อุ้ยแม่
ใครไปงานนี้บ้างยกมือ
อ๋อไม่ได้ไป หนีงานไม่ทันค่ะลูกเขา
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นคนที่มีสิทธิ์ได้ร่วมสนุกเหลือแค่นี้พอ
แม่ ไม่สิไม่สิอะคุยถึงงานนี้ก่อนนี่คือออกงานคู่กันครั้งแรก
ครับ
ครับ
ก็ไปปลูกต้นรักเอ้ยต้นไม้เลยใช่ไหมคะแม่คะนี่ที่ไหนอะไปที่ไหนจำได้ไหมฮะ
เฮ้ย
เอ่อไปสวนรถไฟครับสวนวชิระเบญจทัศน์ครับผม
สวนรถไฟ คือบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึงประทับใจอะไรในวันนั้น
อุ้ยน่ารัก
โอ้รูปนี้รูปนี้น่ารักอ่ะ
เราไปปลูกต้นไม้หรือไปซ่อมรถคะ
แม่ <laughs> มันเป็นยูนิฟอร์มยูนิฟอร์ม
ครับ
ประทับใจอะไรอ่ะเอาน้องฟุกก่อนก็ได้ลูก
นี่ถ้าจากที่เห็น้นะครับนี่คือสิ่งที่ประทับใจที่สุดคือการที่ได้มันเป็นอีเวนต์แรกของพวกเราแล้วการที่ได้เห็นแบบ
โอ ค่ะ
แมบลูไปให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้คือเขามีแบบเห็นถ้าจะเห็นแบบว่าหัวใจสีฟ้าครับ
ค่ะ
เนี่ยคือเขาทำไปเพื่อ
อ๋อทำไป
อ๋อเป็นโปรเจกต์ใช่ไหม
ที่จะแบบ ใช่ใช่ครับ
โอ้
ดูเท่มากอะชุดนี้เท่มาก
ไม่ถึงว่าสองคนนี้ใช่ไหมครับ
มากก็ได้คนนั้น
ก็คือแบบ My Blue ไปให้กำลังใจเยอะแถมยังมีหัวใจสีฟ้าไปให้เรา
ครับ
ครับ
อีกใช่ไหมคะ
นี่คือสิ่งที่ประทับใจมากๆคือเห็นคนแบบไปให้กำลังใจเราเยอะมากครับผม
อืมค่ะ
ก็เหมือนคำถามที่ถามไปอะเนาะว่าแบบตอนที่เล่นก็ยังไม่ได้คิดหรอกเนาะว่าเราจะแบบประสบความสำเร็จขนาดนี้
ค่ะ
ครับ
อืม
อีเวนต์แรกเราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันจะสิบคนยี่สิบคนห้าสิบหรือร้อยพอเห็นแบบนี้พี่โอมรู้สึกไงบ้างคะ
คือรู้สึกอบอุ่นครับคือแบบว่าเวลาเราไปทำงานเนี่ยแล้วเรามีคนไปให้กำลังใจไป support อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
หุยดีจังแบบมีเห็นคนมาเยอะแล้วแล้วเขาแบบเต็มที่อะครับผม
อืม
เราปลูกต้นไม้อยู่เขาก็ยืนล้อมกันแบบโหเป็น
เหมือนมากันสามหมู่บ้าน
ใช่
เหมือน
เลยอะ
ใช่ฮะ
เหมือนเหมือนเหมือน
จริงเยอะมากอะ
เหมือนการปลูกต้นไม้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และมีคุณค่าฉันต้องยืนดูการปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยลุ้นเนี่ยอ่ะภาพนี้ใครอยู่ในภาพยกมือค่ะ
เออ เออ นี
ใครเห็นใค่รสามารถชี้ตัวเองได้ดิฉันมี
โอ้โห
ปากกามาวงเลยนะฮะ
เออปากกามาวง
ฉันมีสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทจาก อาร์ เอส ให้ค่ะ
นี่
ผมชี้เลยได้ไหม
เปลี่ยนแล้ว
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรา
ตอนนี้เปลี่ยน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตอนนี้เปลี่ยนภาพแล้วจบแล้วไหม
โอ้โหเปลี่ยนไวเลยนะแม่นะ
เหมือนกับว่าความประทับใจแรกของอีเวนต์แรกที่ทั้งคู่ไปออกงานด้วยกันก็คือเหล่า My Blue ที่ไปให้กำลังใจกันแบบเกินความคาดหมายใช่ไหมคะแล้วซึ่งวันนั้นบรรยากาศในรูปมันอาจจะดูไม่ร้อนแต่นั้นว่าสวนรถไฟ
ใช่ครับ ครับ
ร้อนสวนรถไฟร้อน
ต้องร้อนมากแน่อะเนาะแต่ก็เต็มที่กันมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
หลังจากกิจกรรมนั้นไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ไหนๆไหนๆก็ไปตลอดคือแม่สังเกตเห็นว่าเวลาสองคนนี้มีกิจกรรมอะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆงาน
อืม อืม
award งานรับรางวัลพี่แนน
ค่ะ
มาตลอดคือกำลังใจไม่เคยหายจากสองคนนี้จริงๆ
ค่ะ จริง
ไม่ว่าจะยังไงบางบางงานต้องซื้อบัตรต้องโหวตเพื่อเข้าไปชมต้องโอ้ดิฉันแบบนับถือน้ำใจไมบูจริงๆ
จริงๆไปหมดอ่ะน่ารักมากเอาจริงพี่ก็ได้อานิสงส์มาก่อนที่จะมีงานวันนี้นะ
ครับ
เวลาที่น้องโอมเขาแถลงแถลงข่าวอะไรพี่ได้กินของฟรีน้องตลอดที่ตึกเราเนี่ยมีฟู้ดทรัคมา
ใช่ครับ
ชอบ
น่ารักมากๆเลยนะครับ
ตลอด น่ารักม
happy
แฟนๆนะฮะ
าก
love food truck
ใช่ใช่คือแล้วเมื่อกี้นี่ในในกลุ่มไลน์พนักงานแนนอยู่ครูใช่ไหมคะบอกพี่แนนลงมากินเราเนี่ยของเต็มเลยบอกพี่พี่รู้แล้วเนี่ยเขาไปต่อคิวกินกันเต็ม
ครับ
พี่ได้พี่ได้พิเศษต่างหากเขายกมาให้แล้ว
เลย เยอะมาก เห็นไหมสุดยอดจริงๆทุกคนน่ารักมากนะคะเลยไม่แปลกใจว่าทำไมทั้งพ่อหมีและแก้มก้อนของเรานะคะก็ถึงได้รัก My Blue เขาขนาดนี้นะคะ
น่ารักจริงๆ
ครับ
นี่คือความประทับใจจากอีเวนต์แรก
ครับผม
อ่ะ
เพราะฉะนั้นไหนๆก็น่ารักกับเราขนาดนี้แล้วต่อเลยแนน
ค่ะ ต่อเลย
ร่วมสนุกกันต่อเลยดีกว่า
เหมือนเดิมเลยมอบโชคกันต่อเลยนะคะในช่วงที่สองความประทับใจนี้จะแปลเปลี่ยนเป็นโชคมอบให้กับใครเอาสักกี่คนดีคะรอบนี้แปดสิบ
มา
แปดสิบคนเลยเหรอครับ
โอ้
ก่อนอื่นก่อนอื่น
ค่ะ
ดิฉันขอให้สำรวจคนข้างๆให้ดีก่อนอย่าเพิ่งรีบบอกว่าเขาไม่มา
อ่า
เราอย่าเพิ่งกันซีนเพื่อนเลย
เอออย่าเพิ่งกัดตัดสิทธิ์เขานะลูกนะเออให้ให้
แบบมันต้องตั้งค่ะไม่มาค่ะ
ไม่แต่เขาก็ไม่ผิดนะเพราะว่านี่ก็ยี่สิบสามจริงเมื่อกี้
ใช่
จริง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 เออเอามาจับ
ใช่ใช่สิยี่สิบจริง
wristband ก่อนค่ะคนแรกจะมาจากสีไหนและเบอร์อะไรมาลุ้นกันสีอะไรครับน้องโอม
มา
สีน้ำตาลครับ
น้ำตาลน้ำตาลยกมือ
น้ำตาลอยู่ไหนนี่เห็นอยู่หนึ่งท่านนะคะ
นี่นี่นี่แม่บอกเลยนะอันนี้นะน่ารัก
เออ
น่ารักเลย
จริง
น่ารักเลยมีแบบมีแต่งตรงแต่งเออ
spoil
แม่อย่าพรีเมียร์แป๊บนึงแม่อย่าเพิ่งพรีเมียร์
ต้องต้องต้องลุ้นได้เยอะนะ
ค่ะอ่ะและเบอ ที่ผู้โชคดีท่านแรกหมายเลข
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองค่ะ
มาไหมครับมาไหมครับ
คนไหนอะเดี๋ยวก่อน คนที่กรี๊ดหรือคนข้างหลัง
ไปไหน
คนไหนฮะ
คนข้างหลัง คนได้ไม่ได้กรี๊ดคนกรี๊ด
โอ้โห
เอาแล้ว
ไม่ใช่คนได้
ยากแล้ว ยากแล้ว ยากแล้ว
เดี๋ยวเราลองลองลองคุยกับทีมงานนิดนึงแม่
ตายแล้ว ฉันเตรียมไว้ไม่ได้จะเป็นไซส์นี้นะ
แม่ได้อยู่ free size แม่ free size free size
อ่ะลองลองลุ้นดูลุ้นดูลุ้น
อ่าคนที่สองค่ะ คนที่สองค่ะ ป่ะคนที่สองสีอะไรต่อดี สี
สีเขียวครับเขียว
เขียวค่ะเขียว
อ่า
เขียวอยู่ไหนเขียวเขียว
ไป
เบอร์อะไรตะโกนได้เลยลูกเบอร์อะไรคะ
และเขียวผู้โชคดีได้แก่เขียวที่
ยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ไหนลูก
มาไหมครับ
มาไหมคะ
เอาอยู่ตรงนี้ครับผมโอเคครับ
มา
อันนี้
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่าเชิญครับ
อันนี้คือโบกมือว่าจะไม่ขึ้นเหรอหรือไงไม่มีเสียงออกมาจากหมายเลขนี้เลย มาเลยค่ะ เอามาตัวเปล่าๆนะคะลูกจ้ามาตัวเปล่า
มาเลยค่ะสีต่อไป คนที่สามแล้วค่ะ ม่วงค่ะ
สีม่วงครับ
สีม่วงครับ
ม่วง
ๆม่วงอยู่ไหนลูกม่วง โอเค
ม่วงม่วงลูกมันแค่สีม่วงม่วงไม่มา
เบอร์ยังไม่ออก
ใจเย็นครับ
รอเบอร์ก่อน
หมายเลข
สี่ค่ะ
สี่ครับ อยู่ไหมครับข้างหลังอ่
อยู่นี่มาเล
นี่คือได้ห
า
ยมา
รือไม่ได้ อ๋อที่ดีใจคือไม่ได้ ไม่ได้คือยังไงมันเฉียดหรือไงลูกเฉียดเหรอ
โถแม่คุณสุดท้ายแล้วค่ะ
เบอร์ห้าอ๋อ
อ๋ออ่ะเกินไปเบอร์นึงก็ดีใจได้เนาะเอออ่ะท่านที่สี่
สีต่อไปครับ
สีอะไรเอ่ย
สี สีแดง
แดงปะคะ
สีแดงครับ
ครับ
สีแดง
เออสีแดงยังไม่ออกเลยเนอะวันนี้
นั่นน่ะสิ สีแดงอยู่ไหนคะ
อ่า
ขอดูมือหน่อยอู้เยอะเยอะเยอะ
โอ้แดงเยอะ
อ่ะ ปุ๊กเอาเลยลูก เบอร์อะไรดี เบอร์อะไรดี เบอร์อะไรดี
แดงสิบค่ะ
เบอร์สิบครับ
ไหนคะ อยู่ไหนคะลูก
อยู่ไหมครับ
ไหนมาไหมคะ
แดงสิบมีไหมแดงสิบ
เห็นคนวิ่งมาข้างหน้า มีไหมคะ
มาไหมครับ
รีบไม่มาก่อนเลยเหรอลูก มีคนบอกไม่มีด้วยอ้าว
พื้นที่ไหมครับ
อ่ะ
ลืม
อันนี้คือไงอันนี้คือแบบตาบอดสีหรืออะไรยังไงงง
เออ ไม่ยังงงอยู่ งงอยู่มัวแต่ถ่ายรูป ลืมเบอร์ตัวเอง
ครับ
พูดถึงถ่ายรูปนะจะบอกให้
ค่ะ
ไมบูเขาเนี่ย เป็นคนที่ถ่ายรูปสวยมากนะ
อ่า
แล้วเวลาเขายิงกันนะแนนกล้องเขา
ค่ะ
หมายถึง
แพงมาก
เหรอ
ถ่ายรูปใช่ไหมโอเค
ถ่ายรูปถ่ายรูปกล้องแล้วเขาแบบ
เขายิงกันที่ตกใจ
เหมือนปืน
เขาเขาแม่เคยคุยอ่ะเหมือนเขารวมตัวกันซื้อเลนส์อะไรอย่างงี้ด้วยนะ
หมดเลย ครับ
ตายแล้วดูสิ
โอ้เพื่อให้ได้เลนส์ที่แบบดึงเข้าไปให้ลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เดี๋ยวจะขอ ขอจุ๊บลูกหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าอยากจุ๊บลูกต้องติดแฮชแท็กนะแม่นะ
ใช่
ทีมงานค่ะขอดูแฮชแท็กหน่อยวันนี้ใครลงรูปเนี่ยพี่แนนฝากรบกวนแฮชแท็กนิดนึงเพราะเราจะได้เข้าไปดูรูปด้วยกันนะคะเรามีแฮชแท็กของวันนี้ด้วยนะแม่เนาะ
แฮชแท็กอะไรนะวันนี้ อันไหนนะ ไหนอะไหนอะนี่
นี่
ยาวนิดนึง
Ohm Fluke F
ยาวนิดนึง
M T สามก็คือ third เนาะแล้วก็ Falling for You นะคะ
ค่ะ
ครับ
Ohm Fluke fan meet สาม
ยาวนิดนึง
Falling for You แบบนี้เลย ก็แพ็คๆต่อกัน
แล้วก็ แล้วก็เผื่อแผ่บ้าง
ใช่
เนาะก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายอยู่แค่สองคนอะไรอย่างเงี้ย
แม่ แม่เขาเคาะเขาเคาะก่อน
นี่น้อยใจนะบางทีน้อยใจนะไปงานก็เอ๊ะกูก็ยืนอยู่ตรงนี้แบบ
เขา
ทำไมลื้อเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
เขาเคาะเขาเคาะเอางี้แม่
เขาเราออกใช่ไหม
เคาะใช่เคาะเราออกสี่คนเขารอนานแล้วเราเชิญสี่คนบนเวทีขยับมาทางด้านนี้นิดนึงนะคะ
มา
เพราะว่าเราบอกแล้วว่าวันนี้เราจะจัดซีนเด็ดๆจากมิวสิกวิดีโอมาให้ทุกคนได้ฟินได้จิ้นกันบนเวที
โอ้โห
เมื่อกี้นี้ได้ยินแวบๆว่ามีคนอยากจะได้เห็นซีนนี้ค่ะแม่
ซีนนี้ดีกว่า
เออ
เราก็อยากเห็นเหมือนกันมาเลยค่ะ
ค่ะ ดูซิจะเป็นซีนอะไร
ซีนไหนดีคะซีนไหนดีคะ
ขอซีนนั้นจาก เอ็ม วี นั่นคือซีน ซีน ซีนอะไรคะทุกคน
ซีนทำขนมนั่นเองค่ะ
ทำขน ม น่ารักกุ๊บกิ๊บจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งซีนที่แบบทั้งน้องโอมน้องฟลุ๊คเขาก็แบบหยอดสายตาหวานใส่กันสุดฤทธิ์เนาะเออ
มาดูกันมาดูกันพี่แนนมาดูกัน
ไปค่ะมีอะไรบ้างคะแม่
สำหรับอุปกรณ์ครั้งนี้นะคะก็จะมีส้ม
ค่ะ อ่า
ส้มครับ
ไข่
ค่ะ ที่นวดแป้งเหรอแม่
ที่นวดแป้ง
อ่า ที่ตีไข่
ที่ตีไข่
<laughs>
คิดว่าเราจะทำอะไรคะ
ข้าวผัดขอบคุณมากค่ะข้าวผัดไข่ส้มเลยแม่
นะ
ข้าวผัดไข่
อืม
ครับ
ชอบตรงนี้ เดี๋ยวแม่จะทำขนมจะทำอาหารเนี่ยมันต้องแต่งตัวนิดนึงนะแม่นะ
ครับ
อุ้ย
นะเหมือนใน เอ็ม วี อะแม่
มันมีผ้ากันเปื้อน
ใช่
อุ้ย
ฟลุกยืนฝั่งนี้ทำไมผ้ากันเปื้อนชื่อโอม
ค่ะ อ่ะ โอมยืนฝั่งนี้ผ้ากันเปื้อนชื่อฟุกออกสลับตำแหน่งเนี่ยแม่
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็รบกวนช่วยใส่ให้พี่เขาหน่อยได้ไหม
เอ๊ะ
มันจะดีเหรอครับ
เอ๊ะ เกลียดเสียงอ่ะ มันจะดีเหรอคะ
มันจะดีเหรอ
ไม่อยากเลยลูกไม่อยากเลย
คือ สายตาและคำถามอะ
เออเออ
แม่ว่าใส่ไปเถอะ
อ่ะเดี๋ยวให้ให้น้องฟุกใส่ให้พ่อหมีหน่อยลูก เออ
แม่ว่ามันก็ต้องน่าจะเริ่มจากคล้องคออย่างเงี้ยเนาะ
โอ้สะบัดสะบัดกลัวมีไรฝุ่น แต่ไรฝุ่นเข้าเต็มคอแล้วอ่ะ
คล้องคอ คล้องคอ
อันน่ารัก เหมือนคล้ายๆคล้องอะไรเบาสาวไงไม่ทราบแม่ เออ นะคะ ระวังผมพังลูก เอออุ้ย
ไม่เอาสิผูกเองผูกเองไม่ได้ผูกเองไม่ได้
ไอ้ใส่เองไม่ได้ผูกเองไม่ได้ผูกเองไม่ได้เอ
ไม่ให้ผูกเอง
ออ่ะอ่ะหันไปผูกสิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหันหลังเฉยหันหลังไม่เฉยหันหน้ามา
เอามันผูกง่ายกว่า
หันหน้ามา หันหน้ามาผูกไม่เอา
แล้วผูกไงแม่
หันหลังมันผูกง่ายก็จริงแต่หันหน้าผูกแล้วมันซาบซ่านกว่า
อ๋อ โอเคได้
ตาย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 โอ้โหมือไม้สั่น
ดิฉันก็ดิฉันก็จัดให้พวกหล่อนเต็มที่
เอ ออ่ะ
เอาเลยถูกได้
โอ้ตายแล้วเป็นการใส่ผ้ากันเปื้อนที่แบบ คนลุกที่สุด
เฮ้ย
อะไรแม่
เขาไม่ได้ใส่ไว้กับเพื่อน
มันเมื่อย
อ๋อเมื่อยจักรจีอะแม่ โอ้ยน่ารักอ่ะอ่ะผูกแน่นๆผูกแน่นๆผูกแน่น โอ้โห อ่ะเรียบร้อย
ฉันว่าฟุกมันลายฉันว่าฟุกมันลายขึ้นเรื่อยๆนะ
จริงจริงจริง อันนี้นี่
ร้ายขึ้นเยอะเลยไม่ไม่ ไม่ค่อยเหลือ
<laughs> อ่ะพี่โอมใส่ให้บ้าง ใส่ให้บ้าง อืม น่ารักเนอะ แค่ใส่ผ้ากันเปื้อนก็รู้สึกหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแล้วว่า
นี่เขารู้ขนาดคอด้วยนะเขามีการขยายเขารู้ว่าคอเท่า
หรอ
แม่คอคนใส่ไม่ได้หรอก
ไหร่
เอ็นดู เอ็นดูน้องอ่ะ เออ นี่ด้านล่างคิดแล้วนะว่าฉันจะต้องทำอะไร จะต้องตีไข่ไหม หรือฉันจะต้องทำอะไรนะคะ นวดแป้งหรือเปล่า
น้องที่ขึ้นผู้โชคดีที่ขึ้นมาก็จะโดนอมกับผู้ปลายไป
ค่ะ <laughs> รอลุ้นกันนะลูกนะ เออ
ไม่ต้องผูกเอง
ผูกเองไม่ได้ลูก ก็ต้องเขาทำให้เรา เราต้องทำให้เขาสิเนาะ พ่อหมีเนาะ เออ
เอาเข้าปาก
แม่ มีโน้มคอ เขย่งโน้มคอแม่ เออ โอ้โห
และต่อไปนี้ก็จะเต้นลีลาคู่กันค่ะ
ดำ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  ดำดำดำ
โอเค
อ่ะพร้อมแล้ว พร้อมทำขนมแล้วค่ะแม่ค่ะ
โอเค
ถ้าอย่างนั้นเราเชิญผู้ร่วมทำครัวคนแรกขึ้นมาเลยแล้วกันค่ะเชิญค่ะหมายเลขหนึ่งเชิญค่ะ
ทีละคนเลย นี
พร้อ่มครับ
อ่ะปรบมือต้อนรับผู้โชคดีกันหน่อย
ชื่อคุณอะไรคะ คุณแคทแคทนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณแคทเข้าตรงกลางเลยค่ะลูก เวลามีน้อยใช้สอยประหยัดลูกขาก็เป็นแบบว่าซีนชวนจิ้นใน
เชิญเชิญเลยครับ
เอ็ม วี เราเห็นซีนซีนนี้ไหมซีนที่เขาทำขนมกัน เออ เห็นว่าแกล้งทำด้วย <laughs> คิดว่าสองคนนี้ฝีมือทำขนมใครจะทำออกมาอร่อยกว่ากันฮะ พี่โฟกเออ
ทำไมถึงทำไมถึงมั่นใจว่าเป็นฟลุก
น่ารักเลยคิดว่าต้องทำขนมอร่อย เออ เอางี้ดีกว่าแม่
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
แต่มันเดี๋ยวนะมัน
ฮะ
แล้วหนูไม่กลัวชุดเปื้อนเหรอ
เออ ทำขนมหนูต้องตีหนูต้องตอกไข่ เอาไหม เอาของหน่อยไหม
ก็ใคร
ผ้ากันเปื้อนหน่อยไหม
แม่ว่าแม่หา
ไข่
ครับผม
เดี๋ยวแม่หาผ้ากันเปื้อนอยู่ดีกว่า
เออ ผ้ากันเปื้อนต้องมีนะคะ ต้องมีนิดนึงนะคะ
โอ้ ยกที่หนึ่ง
เออ
อันนี้ขึ้นชกเอง
โอ้นี่แม่เองลูก
แม่พี่นะแม่พี่นะ
นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่กล้อง เออ
ตายไม่ใช่นักมวย
แม่ แม่ เรามีไซส์ไหม
นี่ไงถึงได้บอกว่ากลัวอยู่
ที่แม่เป็นห่วง อ่ะให้พี่ๆช่วยใส่ให้ดีกว่า
อันนั้นดูนะคะนั่นเป็นนั่นเป็น ของโอ
ของโอ
อันนี้ของฟลุก
ค่ะ
อันนี้พิเศษ
โอ
โอฟลุกคู่ะ
ฟล อ่ะช่วยกันลูกช่วยกันให้พ่อหมีกับเจ้าแก้มก้อนช่วยกันใส่นะคะ โอเค เดี๋ยวเพื่อความรวดเร็วด้านล่างมันเอ่อใส่รอไว้เลยนะลูกนะ
ไม่ได้สิ
อ๋อไม่ได้เหรอ
ใจความสำคัญมันอยู่ตอนนี
อ๋อ อ๋อ น้องบอกไม่ได้
้
พี่แม่เดี๋ยวทำอย่างนี้กันหนู โอเค อ่ะ
ได้เห็นไหมสบายสบ ย
ได้บอกแล้วเรา free size
ไซส์ S สบายสบาย
free size free size นะคะ
ไซส์ S คือ super large
แม่อย่าแกล้งน้อง
อุ้ยน่ารัก
น่ารักเนาะแม่แต่หนูกลัวอะไรอย่างหนึ่งป่ะกว่าจะจบงานเส้นเลือดน้องจะเดินยังไง แม่
แผ่นแผ่นแน่นมาก
อ่ะอุปกรณ์ในมือลูกเตรียมถ่ายรูปพบเพิบ
เอาเลยเลือกเลยลูกเลือกเลยลูก
เราอยู่ในครัวเราต้องแบบ
เลือกได้ตามอัธยาศัยครับผม
เอออยากถืออะไร อยากถืออะไร
ฟุกไม่ได้จะเอาไปตี
อ่ะ
อยากถืออะไรได้เลยลูก
จะไปตีใครนะ
ไข่ฟองหนึ่งส้มลูกอ่ะไข่อ่ะน่ารักกรุบกริบถืออยากให้
เอามาน่ารักถอดแมสไหมคะ
จะได้เห็นหน้าไหมเอาไหมหรือเกรงใจโอเคได้
นี่เป็นหนึ่งในไมบูที่หนีงานมานะคะ
ค่ะ เออบางคนเราต้องเบลอหน้าใช่ป่ะ
จริงๆ ฉันสังเกตหลายทีแล้วเวลาแบบเด็กๆแม่ขอถ่ายรูป
ไม่ได้ เดี๋ยวโมเสกให้ใครต้องการให้โมเสกแจ้งด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะมันไลฟ์ด้วยอะเนาะเออ น่ารักโอ้โหสวีทอะแม่
แหมจับไข่ Ohm Fluke แน่นเลยนะคะเรา
อ๋อตอนแรกหยิบส้มไม่เอาเรียกหยิบไข่เนอะอ่ะได้ลูกได้เอาไปไปไปลูกไปไปน่ารักโพสค่ะโพสค่ะ
ไม่ใจเย็นได้ไหม
ค่ะมือไม้สั่นเลยเห็นไหมลูกโอเคยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับ
ท่านที่ส
ะ
ผม
องเชิญค่ะ
แหมตอนแรกกะจะให้ใส่มาจากข้างล่างไม่ได้เลยนะคะแม่ค่ะ
ไม่มันสำคัญ